จังหวัดนครปฐมประชุมเตรียมพร้อมรับเสด็จ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูล สิริวิบูลราชกุมาร เสด็จแทนพระองค์ เมื่อวันที่ 5 ตุลาคม พ.ศ. 2563 นายขจรรักพานิชมณี รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม พร้อมด้วยพลตรีกันสารจันทรเสน ประจำฝ่ายที่ประทับ นายจำลองยิ่งนึก รองผู้อำนวยการกองราชภารกิจในพระองค์ กองพระราชพิธี สำนักพระราชวัง ผู้แทนกรมโยธาธิการ และผังเมืองคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในจังหวัดนครปฐม เข้าร่วมตรวจพื้นที่ที่สนามฮอตำรวจภูธรภาค 7 อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม เพื่อเตรียมความพร้อมรับเสด็จ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูล สิริวิบูลราชกุมาร ณ วัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหาร ในวันอาทิตย์ที่ 18 ตุลาคม พ.ศ. 2563 จากนั้นมีการประชุมทุกหน่วยที่เกี่ยวข้อง เตรียมความพร้อม ณ ศาลาโถงบนลานเจดีย์องค์พระปฐมเจดีย์ โดยมีพระพรหมเจดีย์รักษาการเจ้าคณะภาค 15 เจ้าอาวาสวัดพระปฐมเจดีย์ราชวรวิหาร เป็นประธานฝ่ายสงฆ์เพื่อให้การเตรียมรับเสด็จเป็นไปด้วยความเรียบร้อย สมพระเกียรติ ซึ่งงานนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูล สิริวิบูลราชกุมาร เสด็จแทนพระองค์ไปในการทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ถวายผ้าพระกฐินในวันที่ 18 ตุลาคมนี้ โดยสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูล สิริวิบูลราชกุมาร เป็นพระโอรสใน
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตนพระวรชายา ในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ครั้งอดีต
มาดูประวัติของวัดพระปฐมเจดีย์ราชวรวิหารพอสังเขปค่ะ เป็นพระอารามหลวง ชั้นเอก ชนิดราชวรมหาวิหาร เป็นที่ประดิษฐานองค์พระเจดีย์ซึ่งถือว่าเป็นพระสถูปเจดีย์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย จังหวัดนครปฐมได้ใช้พระปฐมเจดีย์เป็นตราประจำจังหวัด พระปฐมเจดีย์ที่เห็นอยู่ในปัจจุบัน เป็นองค์ที่สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 4 เมื่อพ.ศ. 2396 โดยโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างครอบพระเจดีย์องค์เดิมซึ่งเป็นพระเจดีย์เก่าแก่ มีฐานแบบโอคว่ำหรือมียอดปรางอยู่ข้างบน สันนิษฐานว่ามีอายุในตอนต้นพุทธศตวรรษที่ 4 เนื่องจากรูปร่างของเจดีย์แบบโอคว่ำมีลักษณะคล้ายกับสาลจี เจดีย์ในอินเดียซึ่งสร้างสมัยพระเจ้าอโศกมหาราช การก่อสร้างเจดีย์ครอบองค์ใหม่เสร็จเรียบร้อยในรัชกาลที่ 5 เมื่อพ.ศ. 2413 รวมอายุก่อสร้าง 17 ปี พระเจดีย์องค์ใหม่มีลักษณะเป็นพระเจดีย์ทรงกลม รูประฆังคว่ำแบบลังกา มีความสูงจากพื้นดินถึงยอดมงกุฎ 3 เส้น 1 คืบ 10 นิ้ว หรือประมาณ 120.5 เมตร ฐานวัดโดยรอบได้ 5 เส้น 17 วา 3 ศอก หรือประมาณ 233 เมตร ภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้ ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 6 ได้ทรงบูรณะวัดพระปฐมเจดีย์ให้สง่างามมากขึ้น และถือว่าวัดพระปฐมเจดีย์เป็นวัดประจำรัชกาลที่ 6 ภายในวัดพระปฐมเจดีย์ยังมีสิ่งที่น่าสนใจต่างๆให้ชมเช่น พระร่วงโรจนฤทธิ์เป็นพระพุทธรูปยืนปางประทานอภัย ประดิษฐานในซุ้มวิหารทางทิศเหนือหน้าองค์พระปฐมเจดีย์ สร้างในสมัยรัชกาลที่ 6 โดยได้พระเศียร พระหัตถ์และพระบาทมาจากเมืองศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย แล้วโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ช่างทำปั้นขี้ผึ้ง ปฏิสังขรณ์ให้สมบูรณ์เต็มองค์ ทำพิธีหล่อที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เมื่อพ.ศ. 2456 แล้วอัญเชิญไปประดิษฐานไว้ในซุ้มวิหารด้านทิศเหนือตรงกับบันไดใหญ่ และพระราชทานนามว่าพระร่วงโรจนฤทธิ์ศรีอินทราทิต ธรรมโมภาส มหาวชิราวุธราช ปูชนียบพิตร และที่ฐานพระพุทธรูปองค์นี้เป็นที่บรรจุพระบรมอัฐิของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว